ที่สิบหก เออชื่อจะขึ้นไปทำไมเดี๋ยวเนี่ยวันนี้ก็ตอนที่สิบหกแล้วนะไอ้ตักแหกคุกมาได้แล้วก็มาขับรถ อืมไอไอแดงเออไอแดง ยังไม่สนใจอีก ไอแดง เอองั้นใช้นี้แล้วกันเออไปเลยนะจะจะได้รอดเออ เออ กูอยากกินนกว่ะ อู้เออพูดจะบังตากูทำไมอุบงบงบว้าอ้าอย่าบังเหอะ มันเคี้ยวอะไรอ่ะ ดูแล้วน่าจะอร่อยเฮ้ มันไอไอไอเป็ดมันหายไปไหนวะอ้า ฮะ ฮะบืนขับสวะบูถอยอยู่แต่ตรงนี้ฮะ ไม่มีวันได้ตกลงเว้ยอ้า บึนบึนใส่เกียร์ในตัดบู บุนโอ้หวัดเสียวจังหวัดเสียวจัง บุนบุน วัดอะ แล้วไปไปขับไส้เขียวเฮ้ยต้องขับรถแทนแล้วเนี่ย แต่น้อยสาตอนที่สิบเจ็ด เออชดาชดาจืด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 ขับรถขับรถ เฮ้ยใครเอาของมาวางกั้นไว้ตรงนี้วะ เฮ้ยใครเอาของมาวางกั้นไว้ตรงนี้ อืมใครเอามากั้นวะเนี่ย ไอ้ไอ้พวกคนไม่รู้ คนอื่นเขาแต่เขาจะขับรถมาอีก อืมไอ้แดงมันนอนอยู่แล้วเสร็จแล้ว อืมยิงเลยไหมปิ้ว งะ เฮ้ ฮ่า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  เฮ้ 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 ฮึม โหหนังสือเป็นรูโบเลย หาใครยิงหนังสือ อย่า เออ เงามันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ อือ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  มาดิมาดิ หมดแล้วเหรอปิ้ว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 ฮะหมดแล้ว ปิ้ว หนังสือฮะ อะไรวะ กระเป๋าเดินทาง รอติดตามตอนต่อไปนะฮะ